สวัสดีครับ วันนี้จะ พาซ่อม ทีวีโซนี่นะครับ เป็นดิจิตอล ทีวี สามสิบสองนิ้วครับ เดี๋ยวดูรุ่นก่อนนะครับ โซนี่นะครับรุ่น เค ดี แอล สามสอง อาร์ สามศูนย์ศูนย์ บี นะครับ เห็นหรือเปล่าครับ เดี๋ยวลองดูอาการนะครับ เสียบปลั๊กก่อนนะครับ เสียบปลั๊กปุ๊บ ขึ้นโลโก้แล้วหลับดับนะครับ เดี๋ยวนะครับ อ๋อแมวเข้ามาอีก อ๋อเปิดเครื่องนะครับที่ ไฟเขียวขึ้นเลยนะครับ นี่โลโก้ขึ้นแล้วก็ดับนะครับ นี่ดูโลโก้ขึ้นแป๊บเดียวก็ดับนะครับ ดูไฟเขียวขึ้นอยู่นะครับ สีเขียวนะครับ นี่ แล้วเป็นไฟแดงกระพริบนะครับ นี่คืออาการของมันนะครับ เดี๋ยวผมจะรื้อดูก่อนนะครับ รื้อดูด้านในว่ามีอะไรผิดพลาด ไม่ออกนะครับ หนึ่งเส้นไม่ออกนะครับ เดี๋ยวผมเส้นนี้ไม่ออกนะครับ ผมจะลองเปลี่ยนหนึ่งเส้นนะครับ เส้นบนครับไม่ออก เห็นไหมครับ เส้นบนไม่ออก เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนเส้นนี้นะครับ ครับตอนนี้ผมสั่งไอ้ แอล อี ดี นะครับ มาเรียบร้อยก็ประกอบลงแล้วนะครับ สามแถวนะครับ อันเก่ามันครับอันเก่ามัน สั่งใน Lazada นะครับสามแถว ประมาณสามร้อยนะครับค่าส่งสามสิบนะครับ จำบริษัทไม่ได้นะครับมีหลายเจ้านะครับ อะไรเนี่ยบริษัทนะครับเพิ่งมานะครับผมก็ ใส่ลงไปนะครับสามแถวเดี๋ยวเรามาลองก่อนนะครับ ลองหลอดดูนะครับว่ามันติดทุกแถวหรือเปล่า นี่ผมเปลี่ยนทั้งชุดนะครับ สามชุด สามร้อย เสียบปลั๊กก่อนนะครับ ปลั๊กปุ๊บ เปิดเครื่องกันนะครับ เปิดเครื่องละไฟเขียวขึ้นละ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะอ๋อ ครบสามแถวแล้วนะครับ อ ตอนแรกมันมันขาดแถวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะประกอบแล้วลองดูอีกทีนะครับประกอบจอเข้านะครับ ประกอบง่ายๆนะครับ ใส่แค่ สายแพรครับ แล้วก็เอาจอวางนะครับ เดี๋ยวประกอบเสร็จแล้วจะ มาลองด้วยกันนะครับ นะครับตอนนี้ผมประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับ ประกอบก็ไม่ยากนะครับ ใส่น็อต ตรงครอบนี้ก็ไม่มีน็อตครับมี ตัวล็อกครับบีบๆให้มัน เข้าล็อกมันก็ใช้ได้นะครับ เวลาแกะใช้เล็บมือนะครับเล็บมือเงะเงะ ตอนรื้อมันนานครับตอนรื้อแล้วประกอบมันนานก็เลย สรุปคร่าวๆนะครับคืออาการ เปิด โลโก้ขึ้นแล้วมันดับแล้วก็ไฟแดงกระพริบ ก็น่าจะเป็นที่หลอด แอล อี ดี นะครับ ผมซื้อ สั่งใน Lazada นะครับสามเส้นเป็นชุดเลยนะครับตัวนี้ ตัวนี้เลยนะครับสามเส้นสามร้อยนะครับค่าส่งอีกสามสิบบาท ก็เสียบเสียบเข้าไปนะครับ เปลี่ยนเป็นชุดเลยนะครับ บางคน บาง อาจารย์ก็บอกให้ ขัดตรงขั้วนะครับ ผมก็ขัดลองขัดดูแล้วมันก็ไม่ได้นะครับ ขัดตรงขั้วเนี่ยครับขั้วที่เสียบเนี่ย ขัดแล้วก็ไม่ได้นะครับ ต้องเปลี่ยนทั้ง สามเส้นเลยนะครับ ถึงจะออกนะครับเดี๋ยวผมลองให้ดูนะครับ เสียบปลั๊กก่อน <coughs> เปิด ไฟเขียวขึ้นแล้วนะครับ ตอนแรกไฟเขียวขึ้นแล้วขึ้นโลโก้แล้วก็ดับเป็นสีแดงกระพริบ โซนี่ขึ้นละ ไม่ไม่ดับแล้วนะครับ นี่
โอเล พาวเวอร์ดูโอ
ก้าวสดชื่นไม่มีวันหยุด ดีโดเมสซีแมนดาริน ยูสุ คาลามันซี่ น้ำส้มดีโดพลัสวิตามินซีสูง สองร้อยเปอร์เซ็นต์สำหรับเก้าต้องดีโดเมสซีทุกวัน
โอเคนะครับใช้ได้นะครับ
ไม่ทันแล้ว ถึงไม่ได้สระผมก็หมดห่วงกับเรื่องดราม่า Rejoice Rich โฉมใหม่ สูตรผมนุ่มลื่น
เวลาแกะ ระวังจอด้วยครับจอมันบางนะครับค่อยๆ
ผมนุ่มสลวยแม้วันที่ไม่ได้สระพร้อมกลิ่นหอมยาวนาน Rejoice ผมสวยสยบจบดราม่า
ค่อยๆแกะ อ่าลองปิดดูแล้วเปิดใหม่นะครับ อ่าเปิดใหม่นะครับ สีเขียวขึ้นละ ก็ไม่ยากไม่ง่ายนะครับ ก็ลองดูนะครับ อาการนี้
ถูกใจกว่าเดิม หู ตัดและตรึงราคายาวนานกว่า คุ้มค่าทุกวัน สุขใจ
ปิดเรียบร้อยนะครับ ปิดงานไปอีกหนึ่งเครื่องนะครับ เป็นตัวนี้เป็น ดิจิตอลเลยนะครับ ดิจิตอล โซนี่ โอเคนะครับ ก็ฝาก ติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวมีอะไรก็ลงเรื่อยๆนะครับ ซ่อม เรื่อยเปื่อยนะครับ วิธีแกะก็ไม่ยากนะครับ ถ้าใคร แกะไม่เป็นก็สอบถามได้นะครับ ส่วนมากจะแกะเป็นหมดนะครับ แกะประกอบ แกะยังไงก็ประกอบอย่างนั้นครับ อันนี้ก็สรุปคร่าวๆ สรุปอาการเลยนะครับ เนี่ยสามเส้นนะครับ เปลี่ยนหายเลยนะครับ ของผมเปลี่ยนก็หายครับ นี่คือลงไว้ เป็นข้อมูลนะครับ ข้อมูลของรุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้ถ้าอาการแบบนี้นะครับ คือโลโก้ระดับ ลองเปลี่ยนดูนะครับ ก็ไม่แพงเท่าไหร่นะครับ สามร้อย มันก็มีสองอย่างนะครับ ก็คือ ตัวไดขับตัวนี้ครับ ไดขับหลอดนะครับ ที่มัน ไฟแดงกระพริบนะครับ ที่มันขึ้นโลโก้ระดับนะครับ เป็นได ที่จ่ายไฟให้นะครับ ถ้าเป็นเมนบอร์ดก็ประมาณน่าจะพันกว่านะครับ เห็นเขาขายกัน นี้โชคดีหน่อยเป็นที่หลอดนะครับ ส่วนมากน่าจะเป็นที่หลอดนะครับ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ